เลยถ้าลุงใช้อาวุธโดนยึดเลยนะ ถ้ามันเห็นน่ะ ดีตะกี้อยู่ข้างใน
ไม่แต่ ถ้าไม่เห็นนะ
ถ้าไม่เห็นได้เต็มที่ ไปช่วยก่อน ข้ามส
อ๋อห้ามใส่ชุดปกติเหรอ
ไม่มันต้องไป save ก่อนเว้ย มันไม่ได้ save อ่ะ
ห้ามใส่ชุดปกติแทงคนใช่ใช่ใช่
ขอบคุณท็อปซ่าซ่าด้วยนะครับ ค่าเดือนไป comeback นะครับ
เออรู้ละ แต่ทำอะไรไม่ได้
งั้นหากูเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
มาละขับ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 มาละ
ไม่กลับ
หมอมาละหมอมาละ
ขอตังค์200
มันมีร้านเดียวด้วย
ขอ200ดิ
แป๊บนึง เลขอะไร
148มีคนมาเตะด้านซ้าย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
รูดบอยอยู่ในร้านครับ ลุงลุง อะไรอะรถอะไรอะ
เออเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา
ไปอุโมงค์อะ
เออ เขารอยึดอาวุธลงอยู่อะ
ใคร
ตำรวจ
รู้ได้ไง
ตามติดเลยตามติดข้างหลังเลยครับเมื่อกี้ขับเข้าไปในอุโมงค์ก็จอดรอ
ไม่ถ้ามีปัญหากันแทงกันก็ไม่ผิดไม่ใช่หรอ
ผิดถ้าเขาเห็น เป็นเหตุทะเลาะวิวาทโดนติดคุกด้วย
ไม่อยากให้เห็นเลย
ตามอยู่ปะ
ไม่ตามนะ
ตามปะ
ไกลๆครับไกล
ใช่หรอ ตามอยู่เหรอ
ๆเข้ามอไซค์มาสเกาหรือเปล่า
ไม่อยู่เลยวะ
ตอนเรียนแดงดีกว่า แดงแม่งเปรี้ยว แล้วมันจะหมดลงต้องไปเบิกรถ
ลูก
ออกมาใหม่
อ่า ลูกไม่สบายครับตอนเนี้ย ต้องไปดูลูก งอแงไปเที่ยวกลับมาจากเขาค้อไม่สบายหมดเลยครับ อากาศมันแปรปรวนอ่ะคือหูดับประมาณ100 รอบอ่ะแม่งขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขานะแล้วแม่งทางโคตรชันชันแบบชันสัตว์รถผมแม่งไปได้ไงยังไม่รู้เลยนะ ไข้ขึ้นครับใช่ไข้ขึ้นรวมถึงตัวผมเองด้วยครับ เดี๋ยวถ้าลูกไม่ไหวเดี๋ยวผมต้องพาลูกไปหาหมอ ถ้ามันเป็นอะไรหนักๆก็ต้องพาไปเลยครับตอนเนี้ย แต่ดูก่อนว่าโอเคอยู่ไหม เดี๋ยวดูก่อนครับเดี๋ยวเราให้แต้มมาบอกก่อนว่าโอเคอยู่ป่ะ
เหรอโอเคอ่ะ
แม่ไม่อยากหาคิดถึงนะครับคิดถึงทุกคน แต่ถ้าเดี๋ยวรอเมียบอกก่อนว่าถ้าลูกไม่ไหวก็ต้องพาไปครับ
ตอนนี้เขาฟาร์มกันแล้วครับอาตี
เดี๋ยวรอเมียมาบอกก่อน
เขาไม่ฟังหรอกเขาไล่ตีกันอยู่แต่อยู่ที่ว่าไล่ตีตรงไหนนี่แหละ
เอาไหม นั่งเรียนปะ
เฮ้ยเอาได้นะ แต่มันคือ
นี่ไงคันนี้ครับ
ชิบละ
แล้วเรียกหมอมาครับ
ไม่ อันนี้เขาไม่เห็นใช่ไหมเราไม่โดนใช่ป่ะต่อให้เขาเห็นว่ามีคนตาย
ไม่เห็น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 
หมอมาไวจัดเลยนะ
ล็อกรถด้วย
ออกละ
ลองดูดาดฟ้ามั้ง ทำไมเขาจะดวลที่ดาดฟ้าเนี่ยลุง
ถ้ามีแล้วมีอะไรวะแทงได้เหรอ
เขาจะดวลที่ดาดฟ้าไง
อ๋อ
ไปนอนเตียงก่อน
ตีไม่มีตังค์อ่ะขอตังค์หน่อยดิ
โอ้โห
จะไปถามแต้วก่อนนะครับว่าลูกเป็นไงบ้าง เดี๋ยวดูก่อนว่าลูกงอแงอีกเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ
ดูอาการน้องบ่อยครับพี่ถ้าอีกสักพักเป็นหนักอยู่ใช่ครับผมจะพาน้องไปโรงพยาบาลเราดูก่อนว่า คือลูกผมอ่ะ เขาไม่ค่อยสบายคือลูกผมอ่ะไม่แพ้อากาศเย็นนะผมบอกให้เปิดแอร์หนาวเท่าไหร่เหงื่อแตก แต่ไปเขาค้อ ไม่สบายครับกลับมา ตัวร้อน เพิ่งตัวร้อนวันนี้ครับกลับมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเพิ่งมาเป็นวันนี้ ขี้มูกไหลก็คือไอทีอ่ะอะชิวที่ขี้มูกไหลย้อยเลยอะ ใช่ครับมันเดี๋ยวร้อนมันเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวครับเขาค้ออะ โควิดไม่มีหรอกครับผมกับลูกหรือว่าอะไรอ่ะผมป้องกันตลอดคือเขาบางคนอ่ะเขาลดป้องการป้องกันอ่ะแต่ผม ไม่มีลดครับผมป้องกันแน่นตลอดแอลกอฮอล์เจลล้างมืออะไรเอ่ยผมป้องกันตลอดครับไม่มีแน่นอน หน้ากากใส่ตลอด ขนาดผมยังเป็นเลยขนาดผมยังเป็นเลยครับ เลือดเต็มแล้วมันเดินไม่ได้เดี๋ยวมันต้องรออ่ะ5 นาทีอ่ะ เป็นตรอดเป็นตรอดเป็นตรอด เป็นตรอดเป็นตรอด นี่ทุกคนเอาให้ดูสวยไหม อันนี้รอยแดงนะเจ็บชิบหาย เท่ปะเท่ปะ พอแล้วครับพอแล้ว พี่ไม่เล่นเกมมดหรอเดี๋ยวค่อยเล่นครับเดี๋ยวค่อยเล่นเล่น GTA ก่อน
ตอนนี้แหละ
อะไรวะเต๋
เดี๋ยวแม่งมาเต็มหน้าโรงเรียนแน่นอน
ใช่เหรอ มันแคสเหรอมันคุยกับมึงแล้วเหรอ
มันแค้นไม่ได้มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่กูแทง
เขาห้ามรู้
กูจ้วกเลย ไม่ยั้งไม่ยั้ง
ไม่อย่าง ลุงไปแจ้งเขาแล้วนะเจ้าของสนับกับเจ้าของปลาฉลามโดนจับไปแล้วไม่รู้ว่าโดนอะไรบ้างนะ
มันเป็นลายเดียวกับเมสซี่ครับ ผมคิดว่าถ้าผมสักเหมือนเมสซี่ผมจะเก่งเหมือนเมสซี่ปะ คือผมชอบโรนัลโดแต่ว่า ครับผม
ลุงไปฆ่าคนใน safe zone ทำไม
ใช่เหรอไอตีสั่งอ่ะ มันบอกว่าหน้าโรงเรียนนะครับเวรกรรม
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวผมลงโทษเป็นใบเหลืองไปแล้วกัน
อ๋อได้ครับไม่มีปัญหาครับผม เป็นไง
เดี๋ยวผมพาไป
อยู่ประเทศไหนก็มีแต่ใบเหลือง
<laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ลุงเห็นไฟตรงนี้ไหม
ครับอ๋อ
ไฟตรงนี้เป็นเส้นกำหนด safe
โอเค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 
ตีเป็นเส้นได้เลยนี่
ฝากขอโทษเขาด้วยนะครับผมไม่รู้จริงๆครับ
รอบๆ เคไม่เป็นไรครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
ไอ้เต๋
ฝรั่งมาได้ไงอะ
สัตว์
ฮะ
โดนใบเหลืองเลยไอ้เฮีย
อ้าวเรื่องอะไรครับ
เรื่องไปแทงหน้า safe zone เนี่ยไอ้สัตว์มานี่มานี่เดี๋ยวจะบอกมานี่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  นี่มึงเห็นไฟตรงนี้ไหมถ้าคือไฟตรงเนี้ยคือ safe zone เห็นไหม
อ่า
เนี่ยไฟอย่างเงี้ยคือ safe zone จำไว้มึงอ่ะ
เออ
กูโดนใบเหลืองไอ้สัตว์มึงดูเด้
<laughs>
โอเคครับประมาณนี้เล่นระวังกันหน่อยนะ
ครับผม โอเค ขอบคุณครับแอดมินขอบคุณครับ
ได้มันอยู่ในเขต safe zone ไงมันเหยียบอีกนิด
ครับผม
ไม่ตอน
นึงมันก็ไม่ได้แล้ว
ถ้าสมมุติว่าอ้าวถ้าเขามาตีลูกบอยอ่ะเมื่อวานเนี้ยโรงเรียนแดงมาตีลูกบอยเต็มหน้าโรงเรียนอ่ะ
ใช่ใช่มันม
ทั้งนั้นว่าหน้าโรงเรียนเอามันก็ safe zone ไงทั้งนั้นอ่ะ
ีไฟตรงนี้กำหนดอยู่ไง เนี่ยเส้นไฟเห็นไหม
แอดมินสมมติถ้าเขายืนอยู่หน้าเส้นไฟอย่างเงี้ยครับสามารถแทงได้ไหม
ตรงหน้าเหรอฝั่งไหน safe zone ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
ใช่สมมติ ฝั่งนอก safe zone
ถ้าตรงเนี้ยได้เนี่ย
อ๋อโอเคถ้า
แถวแถวเส้นเนี่ย
ฮะเราก็เล่นเส้นใช่ไหมเล่นเส้นได้
ใช่เล่นเส้น
สรรหา
โอเค
เอา
สรรหา สรรหา
ปวดหัวเลย
โดนเลยแม่งมาแป๊บเดียว ไม่เป็นไรหรอกอย่างไงเราก็สายเหลืองอยู่ละ
ได้ธรรมดา
ไป
ใบแรก
ธรรมดาไม่ได้คิดมากแล้ว แม่ง
แต่ส้มนี่คิดมากนะสัตว์
<laughs> ดูแล้วไม่มีหรอก พาไปดูโรงเรียนเราเลยดิเมื่อวานมันมาเต็มหน้าโรงเรียนเลยลุง มันไม่เห็นโดนอะไรเลยอ่ะ
ไอสัตว์แอดมินเขาบอกปวดหัวเลยไอ้เหี้ยอย่าทำให้เขาปวดหัวสิ
แต่ไฟ
อ่ะ
ของเราไม่
ของเราครับ
ไหนอ่ะ
เห็นมีไฟเลย
อ่ะไหนอ่ะไหนไฟอ่ะ
ของเราไม่มีไฟของเรามีแต่ประตู
ไหนเราอ่ะ
อาจจะอยู่ข้างในก็ได้เต๋
เออ อ่ะไหนอ่ะไหนไฟอ่ะอ่ะเห็นไหม
เออว่ะ
เห็นสักดวงไหม
เออ
มันมีสักดวง โรงเรียนอื่นแม่งพร้อม
ไปดูโรงเรียนอื่นนะ
พวกนั้นแม่งคงแบบกูฟ้องเลยอ่ะ
ไม่เขาไม่ได้ฟ้องเขาไม่ได้ฟ้องแอดมินดูอยู่
ไม่ไหวละ ไม่เป็นไรเราผิดก็ว่าไปตามผิด สรรหา
เขาต้องเชือดไก่ให้ลิงดูไงถูกต้องแล้วต้องทำอย่างนั้นถูกต้องแล้ว
แม็กถามเอ้ยไอตีตรงนี้ได้ไหมตีบอกเอาดิ
ไม่มีห้าม
รอเฮียอะไรอ่ะ
<laughs> เอาดิอ่ะดูนี่มีไฟปะ
เฮ้ยมีคนจอดรถเข้าไปอยู่ในร้านผับเปล่า
ไม่ในผับมันก็เป็น safe zone
เนี่ยไฟข้างหน้าโรงเรียนเขาเนี่ยครับ safe zone เนี่ย
แล้วก็อยู่หน้า safe zone เนี่ยในพุ่มไหมในพุ่ม
ไม่ใช่มัน safe zone เขาไม่ใช่ safe zone เรา
ไม่จอดก่อนดิจอดก่อนเขาบอกว่าเนี่ยถ้าออกมาจากตรงเนี้ยแทงได้ เข้าใจป่ะ เนี่ยถ้าอยู่หน้าเนี่ยสมมตินะสมมติถ้าอยู่ข้างในเนี่ย ถ้าอยู่ตรงเนี้ยแทงไม่ได้แต่ถ้าหน้าตรงเนี้ยนิดนึงอะแทงได้ get ป่ะ
อ่ะ
get นะ
ถ้าอยู่ข้างในเนี่ย
เฮ้ยเราไปดูที่จุดเกิดเหตุตะกี้นี้ดิเต๋ ไปดูจุดเกิดเหตุตะกี้นี้ดิ
ตรงจุดเกิดเหตุ รายงานข่าวตรงจุดเกิดเหตุ
ว่าตรงนั้นอ่ะมันข้างนอกหรือว่าข้างใน เราจะได้รู้ไว้ ถ้าเขาขยับแหลมมึงเคยเห็นเทพเจ้า safe zone ใน WarZ ไหม กูเนี่ยคือเทพเจ้า
เคยเห็น
safe zone ใน WarZ เว้ยกูบอกให้คือมันจะมีเส้นบางๆอ่ะ
คำนวณเป๊ะเลยอ่ะคำนวณเป๊ะเลยใช่ไหม
ใช่คำนวณแบบแทงโยกวิ่งขวายิงเข้า
โยก
ขวาเข้าขวาเข้าขวายิงเข้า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 กูเนี่ยคือเทพเจ้า
ดูดูด มันก็จะหมด
เติมสิ
อย่าไปเติมแพงโคตรห้ามเติมคนตังเอาตังนอนโรงพยาบาลดีกว่า เก็บแล้วเปิดใหม่ อุ้ยนี่ไงนี่ไงขวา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 ตามไปขวาขวาขวามอเตอร์ไซค์ไม่ใช่ตรงไป ขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
จอดอยู่กลางไฟแดงครับ
เออจอดอยู่จอดอยู่ สองเรียนด้วยสองเรียนด้วย สองสองป่ะสองสองป่ะถามแค่นี้
สวัสดีครับ เฮ้ย
เอาปะล่ะ
เฮ้ย
เอาป่ะล่ะ
พี่หมอยเอาดีๆพี่สมอย ทำไรสวนแทงดิไม่แทงอ่ะ
ทำไร ทำอะไร เรียกเราโรงพยาบาลไหม
มาที่หลังอย่าหวังที่หนึ่ง
นอนโรงพยาบาลดีกว่า เออมาทีหลังอย่าหวังที่หนึ่งมาบอกใครอะ
บอกกูนี่แหละ
มาคุยกับเรา
เอาเดี๋ยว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 
รู้ว่าเก่าเบาๆในโกจำไว้รู้ว่ารุ่นใหญ่แต่ระวัง
เฮ้ยเอามอเตอร์ไซค์มันไปทิ้งน้ำดิ ไอ้เต๋เอามอเตอร์ไซค์มันไปทิ้งดีกว่าไปเร็ว
ไปไม่ได้เก็บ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 ของไว้
เอามอเตอร์ไซค์มันมาแล้วไปแจกให้บิ๊กบอยไอ้ไม่ใช่ อะไรวะชื่อเรียนเราอะไรอะ
รูทบอยครับ
รูทบอย เอาไปแจกรูทบอย เอาไปแจกรูทบอยเลย
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ก็ไม่เท่าไหร่
เอาไปให้เพื่อนเราไปให้เพื่อนเรา อย่าเอาวางไว้ในโรงเรียนอ่ะ
เอารถมาแจกครับ
คนนั้นเขาเต้นหมอลำอยู่เขาไม่ว่างคุยกับมึงหรอก
อ๋อ คือครับ เหมือนเขายืนลำมาชั่วโมงนึงแล้ว
ไอ้เต๋ ฮิวเป็นเดทปะ กูฮิวนะ
ฮิว ฮิวเลยโอ้ยฮิวไม่ได้โอ้ยเลือด70%โอ้ยเลือดไม่ลดเลย
รถใช้ได้นะครับ สีแดงอ่ะ อันเนี้ย ครับ คุยคนเดียว
ลุงไปแล้วลุง
มา มึงขับเลย ไปดูที่จุดเกิดเหตุ ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
ตรงนั้นสตาร์ทแล้วเสมอ
ทางที่พวกมึงต้องเดินอ่ะกูเดินมาเยอะ ตอนกูเดินอ่ะมันยังอยู่ในท้องอยู่เลย ดูจุดเกิดเหตุ
ดูที่มันมีไฟนี่ไงไฟเนี่ย
อ๋อเนี่ยไฟเต็มแยกเลยครับ
เห็นไหมเนี่ยไฟตั้งแต่แยกแรกแยกนี่เลย
อ๋อเขาอยู่ในฟาว ไหนวะ
ฟาวฟาวคืออะไร ถ้าฟาวนี่แปลว่าอะไรอะ
ไม่อ๋อเดี๋ยวจอดเดี๋ยวเอาหนึ่ง
เนี่ยไฟมันจะกว้างไปถึงนู่น
ไฟสี่นู่นเลยสี่มุมเลย
คือ ถ้าเขาอยู่ตรงเนี้ย ไม่เว้ย
เขาโดน
ถ้าอยู่ตรงเนี้ย
ถ้าเขาอยู่ในนั้นโดน
โดน
เขาออกมาตรงเนี้ย
ถ้าอยู่ข้างในเนี้ย ไม่โดน
ไม่โดน
เก็ตนะ
เก็บ
โอเค ให้มันมาวะเอาปะ มันจอดแล้ว
จอดในเซฟ
ไปรอไกล
เอาปะล่ะหมดรถเนี่ยสามคน
จอดเปล่า
เอาป่ะ
เอาเปล่า
เอา
เอา
ล่ะเอาล่ะก็ลง
เอาสามคน
เอาก็
มาดิ
เอาป่ะล่ะ
ลงดิเอาก็ลง
ก็ลงมาดิ
ลงมาดิ
ดิเอาก็ลงดิเอา
ก็ลง
ลงมาดิ
ก็ลง
ลุงเดี๋ยวขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงเดี๋ยวขึ้นที่สูง
ที่กว้างเราเสียเปรียบ
แล้ว
ที่สูงไง
ขึ้นที่สูงแล้วค่อยซัดมัน
หาสะพานอ่ะเนี่ยที่ปีนอยู่ทางนั้นอ่ะ
ไปขึ้นนี่ปะล่ะ
เนี่ยปีนเนี่ยได้ตรงนี้ได้ มันจะมาเหรอไอ้เต๋
เดี๋ยวไปรอให้รอให้
มาแล้วครับข้างหลังข้างหลังข้างหลังครับ มาทางนี้ครับ นี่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 มาเข้ามาละ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไอ้ตีมาแล้วขึ้นมา
มาดิ
ปล่อยปล่อยลูกปล่อยปล่อยปล่อยลูก โอ้โหมันยืนรอแล้ว
สู้ดังไฟใจมันร้อนแรงดังไฟถ้าไม่สู้ก็คงจะตายถ้าไม่สู้ก็คงต้องอาย อยากเอาเลือดไปป้ายเสื้อหรือเปล่า ถามแค่นี้ ขึ้นมาดิ เอาเฟี้ยวไหมเหรอเก่งไหมเหรอ เก่งไหมเหรอ เก่งไหมเหรอเก่งก็ได้พื้นนี่
เฮ้ยมันมาได้เต๋
อันนี้มันคือพื้นเหรอมาดิเอามาดิ
เฮ้ยไอ้ชิตก
อะไรสู้ผิดคนแล้วเองอะเองสู้ผิดคนเองสู้ผิดคนเองสู้ผิดคนแค่นี้นะไม่แค่นี้นะเองสู้ผิดคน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 
อ้า